ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Infestation Sea นะครับผม คือผมไม่ได้เข้ามาประมาณสิบกว่าวันแล้วอะไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันหน่อยดีกว่านะครับผม เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรอะ Elite Blue Box ล้อเล่นนะครับผม อันเนี้ยมันคือกล่องสุ่ม skin IMI ครับทุกคนนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่ากล่องเนี้ยมันแพงที่สุดแล้วตั้งแต่เคยมีมานะครับ ปกติมันจะประมาณ สามร้อย จี ซี แล้วกล่องนี้มัน ห้าร้อย จี ซี แล้วทุกคนเนี่ยหน้าตากล่องเนี่ยนะครับผมผมซื้อมาละหนึ่งกล่องนะครับ ห้าร้อย จี ซี คือแบบถ้าเราเปิดอะคลิกละ ห้าสิบ บาทนะครับผม แต่ถ้าเราเติมในช่วงแบบคูณสองอะไรเป็นเงี้ยมันก็กล่องละ ยี่สิบห้า บาท เห็นว่าขายในกลุ่มนี่มันกล่องละ ยี่สิบกว่าบาทนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมมันจะมาเปิด หกสิบ กล่องนะครับผม <laughs> คือผมไม่ถามในแคนอะพอผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำคลิปเปิดเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันได้ของไม่คุ้มเขาบอกงี้นะครับผม แต่ผมจะมาบอกว่ามันได้ของคุ้มนะครับผม <laughs> ทุกคนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ผมเห็นในกลุ่มนี่คือแบบได้ยายี่สิบยาแบบยากระปุกเงี้ยยี่สิบอันเงี้ย <laughs> ไอ้ยคุ้มจัดนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดดีกว่า ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออีกห้าสิบเก้ากล่องนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้อมาครบแล้วนะครับผมหกสิบกล่องนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับผม เอ้ยคลิกละห้าสิบมีคนเตือนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่เชื่ออะไรที่แบบว่าฟังจากคำคนอื่นเนี่ยมันต้องเจอด้วยตัวเองอ่ะใช่ป่ะเราทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าว่าในกล่องนะมีอะไรกันบ้างนะครับผมมี skin IMI ครับผมแล้วก็มีเศษแบบ blue skin นะครับผมมีกล่องดำมีแบบเศษ IMI นะครับแล้วก็ปืน IMI แล้วก็ ดี เอ็กซ์ นะครับผม ดี เอ็กซ์ สองกล่องไม่รู้ว่าน่าจะแตกต่างกันแหละ C Max แล้วก็ Max หกสิบ Max สี่สิบห้านะครับแล้วก็ยานะครับผม ไอ้หกสิบกล่องคุ้มป่ะวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไปเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะครับผมอ้าวโอ้ย ดี เอ็กซ์ มาสามสิบอันครับผมแหม ดี เอ็กซ์ สามสิบอันถ้าเรากดเองนี่ก็ประมาณสองร้อย จี ซี โอ้ยแม็กอุ้ยได้กล่องดำห้ากล่องโอ้ตัวกูเต็มแล้วเปิดแป๊บเดียวตกตัวผมเต็มแล้วฮะทุกคนโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ย้าย location มาแล้วครับผมคืออยากจะให้รู้ไงว่าแบบมันเปิดคุ้มหรือเปล่าผมเอาตู้มาตั้งครับจะได้รู้ไงมันคุ้มไม่คุ้มนะครับผมเออชัดๆกันเลยมาเปิดต่อนะผมเปิดไปแล้วสามกล่องเปิดกล่องต่อไปฮะ C Max มาสิบนะครับผมแม่วีแวร์ skin นะกูยังไม่เห็นเลย แม็กโอ้แม็กเอออ่าอย่าโอ้ยอะไรอ่ะปืนก็ไม่ออกเฮ้ยเอาออกปืนหน่อยก็ยังดีนะจริงๆแล้วอ่ะดูดิซีมงซีแม็กนี่มาลืมเลยอ่ะซีแม็กมาสิบโอ้เจ็บใจสุดคือยาแค่โอ้โอ้ยยาครับผมโอ้ซีแม็กฮะโอ้ยแม็กสี่สิบห้าครับผมโอ้เฮ้ยมันมีอยู่จริงป่าวะเนี่ย skin IMI เนี่ยนี่เปิดไปสิบกล่องแล้วนะสิบสามกล่องแล้วเนี่ยมันยังไม่เห็นเลยนะเฮ้ยอะไรวะน่ะได้ ดี เอ็กซ์ มาเจ็ดสิบห้าฮะอ๋อ ดี เอ็กซ์ มันมีสองระดับครับมีน่าจะมีสามสิบกับเจ็ดสิบห้าครับทุกคนและของแม่งน้ำหนักก็เยอะจริงๆเลยนี่เปิดไปเก็บไปเนี่ยขอกระเป๋าสักแบบสองพันโลอย่างเงี้ยนะ แค่นี้มันใส่ไม่พออ่ะกระเป๋าละสองพันโลอ่ะเออ ตั้มอ้ำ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  อะไรของเขาครับเนี่ย ซีแม็กก็สามสิบนะแม็กเจ็ดสิบห้าสี่ห้าเนี่ยคือลืมเลยกล่องดำนี่ก็ออกน้อยในดีเอ็กก็ออกมาเพียบเลยเนี่ยโอ้เฮ้ย skin ต้องมาหน่อยแล้วปะวะตั้งหกสิบกล่องเลยนะเว้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อืมอืมเฮ้ยไอไอมาว่ะ <laughs> ขาดทุนอยู่ดีไอไอมาแล้วหนึ่งกระบอกกูน่าจะฟังเพื่อนนะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่น่าดื้อนะใช่ปะไม่น่าดื้อมาเปิดเลยนะไอคนเปิดได้เนี่ยมึงต้องดวงดีขนาดไหนวะเห็นบอกว่าในกลุ่มเนี่ยเขาเปิดแค่สามกล่องนะทุกคนแล้วเขาได้มานี่กูเปิดไปสี่สิบมันยังไม่เห็นเลยนะ ไอ้มันเวอร์ไปว่า rate กล่องมัน rate นรกขนาดไหนวะเนี่ยเออ เอ้ยโอ้มนะโมจงมา อืม กูโมโหวะ มายี่สิบกล่องสุดท้ายครับทุกคนผมว่าใบ skin นะมันอยู่ที่เนี่ยแหละนะครับยี่สิบกล่องสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาแล้วล่ะยี่สิบกล่องสุดท้ายขอละนะไหว้ละนะโมนะโมสามจบนะครับผม นี่กูไหว้แล้วนะยาส้มยังออกอีกแล้ว เฮ้ยใบ skin ใบแรกมาแล้วทุกคนมันมาแล้วไงต้องค่อยๆเปิดหรือเปล่านะครับผมมันเป็นสูตรเปล่าต้องค่อยๆเปิดมันถึงจะมานะมาอีกสิบหกกล่องนะครับผมไป ซึมบะตุงตุงละอืมจะฮึบเออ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  จะไม่ออกจริงเหรอวะเยี่ยตั้งหกสิบกล่องนะเว้ยตอนนี้ซีแม็กเรามีหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วครับผมแล้วก็ ยามีสองร้อยสี่สิบฮะ ไอ เอ็ม ไอ ได้มาสองกระบอกครับทุกคน อย่าหาเปิดนะ มาต่อเหลือสิบกล่องสุดท้ายเฮ้ยต้องมาแล้วป่ะพี่พี่ชายพี่ชายใหญ่พี่ต้องมาให้ผมแล้วป่ะเนี่ยฮะเออเฮ้ยพี่ยังไม่มาอย่างเงี้ยมาเถอะเออ โอ้ ใครมีสูตรเปิดเนี่ยบอกผมทีว่ะจริงๆอ่ะอยากได้ว่ะเออโอ้เออเออห้ากล่องสุดท้ายทุกคนเอาละทุกคนมันห้ากล่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปิดแบบรัวแบบทีเดียวห้ากล่องแล้วเดี๋ยวดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมไปหนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
นี่กูทำอะไรลงไปครับเนี่ยกูน่าจะฟังเพื่อนนะมาเปิดกล่องนำกันทุกคนเผื่อ เอส พี วี เอส มาคุ้มเลยนี่กำลังฝันอยู่แล้วเปล่าครับเนี่ย อันนี้คือ สามหมื่น จี ซี ของผมเหรอวะเนี่ยผมคงไม่ต้องถามอยู่แล้วว่าคุ้มหรือเปล่าเพราะว่ามันคุ้มอยู่แล้วครับผม ไปไปไปออกดีกว่าไอ้เหี้ย ไปหายิงบอสด้วยโอเคครับผมผมก็ทดลองให้ทุกคนดูแล้วว่ามันคุ้มจริงนะฮะทุกคน รอบหน้าเนี่ยอะไรมาใหม่เนี่ยมึงไม่ต้อง inbox มานะไม่ต้องมาบอกกูนะจริงๆอ่ะเออใครมีขายก็ inbox มาแล้วกันนะครับผมไปแล้วผมไปก่อนดีกว่าเจอคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้ว